ดอกครับ ดอก เอาดอกนี้ครับ ดอกที่สี่ครับผม อุ้ย <laughs> ขาขาด งามเลยครับ อีกดอกครับ แรกแหกหมานเข้าดงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านครับ บ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ครับ มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 ครับ ครับ มื้อนี้พ่อบอมเต๊ะก็พาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับผม ก็มาหมายบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ขึ้นภูขึ้นเขาคือเก่าครับผม กุดจองครับ ไปลุ้นชมพ่อบอมเต๊ะครับผม มื้อนี้ก็เดินเดี่ยวคือเก่าครับ ว่าสิโชคสิหมานบ่ครับผม ลุ้นนำกันครับ
พี่น้อง มาพ้อเลยครับ ดอกแรกแหกหมานครับผม เห็ดเผิ้งขาลายครับ เข้าดงครับผม ดอกแรกแหกหมานเข้าดงครับ งามๆ ครับผม ขาลายครับ ขาลายครับ พ้อแต่ขาลายนี่แหละครับ อุ้ย ดอกหลุด อีกดอกหนึ่งครับ อีกสองดอกครับ เข้าดงพี่น้อง อีกดอกครับ เข้าดง อีกดอกงามๆ ครับ อุ้ย ขาพี่น้อง เห็นอีกแล้วพ่อใหญ่ หนึ่งดอก เผิ้งคามครับ สีแดงๆ ครับ ดอกน้อยๆ เพิ่น อุ้ย ขา <laughs> ได้แต่ดอกพี่น้อง อีกดอกครับ ขาลาย แดงคามครับ เผิ้งแดงขาลายครับ ดอกเดียวคือเก่าครับผม ขาลายครับ แต่ขาลายก็ยังห่างพี่น้อง ผมละดอกครับ ข้าวดงดอกมินิครับ ดอกนั้นคือเหลือแต่ดอก โอ้ เหลือแต่ขาพี่น้อง พี้ดอกเพิ่นครับ สงสัยเจ้าจอเห็ดครับผม เห็ดหายากคือเก่าพี่น้อง ว่าสิมาแก้มือก็บ่มีคือเก่าพี่น้อง แก้มือบ่สำเร็จครับ อึดคือเก่าครับ ย่านบ่งมเห็ดขาวดินอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> ขาวดินคือเก่าล่ะครับ หลงเหลือให้เก็บบ่น้อตอนลงเมือนี่ มื้อนี้ก็ฟ้าครึ้มอีกแล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดขวบเก่าเพิ่นแล้วครับ ฝนตกครับผม พ้ออีกหนึ่งดอกครับ ดอกจั่งซี้พอดีงามพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับผม เอาดอกนี้ก่อนครับ เอาเป็นจุ่มเลยครับผม สี่ดอกครับ สามดอก เอาดอกนี้ครับ ดอกที่สี่ครับผม อุ้ย <laughs> ขาขาด ดอกที่ห้าครับ งามเลยครับ ขาลายครับ สองดอกครับผม ขาลายก็ยังออกบ่หลายพี่น้อง ครับ ดอกมินิครับ สิได้แกงขาลายนี่แหละครับมื้อนี้ ดอกน้อยๆ เพิ่นครับ หาขาลายก็มาพ้อข้าวดงครับผม เพิ่นออกกับขาลายเลยครับ ดอกงามๆ เลยครับ อีกดอกหนึ่งครับ ขาตุกปุกอยู่ครับผม แนมไป โอ้ มันคือออกหน่อยแท้น้อ สองดอกสวยๆ เลยครับ เก็บขาลายต่อครับ ดอกมินิเพิ่นครับผม อีกสองดอกครับ โอ้ย ดอกนี่พี่น้อง หุ่นดีหลายพี่น้อง ขาเหี่ยวๆ ครับ อีกสองดอกครับ หมู่เพิ่นครับ สามดอก อีกดอกครับ ขาลายอีกแล้วครับ ดอกมันคือเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง มันเห็ดข้าวดงอยู่นี่ ขาลายครับ ขาลายกับหม่องละดอกครับผม อีกดอกครับ โอ้ย ดอกน้อยหลายพี่น้อง ย่างกายแนมลงมาจังเห็นครับ ครับผม ตอนนี้หางูลงมาแล้วพี่น้อง ตอนหลบพ้อเห็ดขาวดินก็เก็บแล้วครับ หาหลบลงมาแล้วครับ ขาวดิน ขาลายครับ ดอกงามๆ อีกแล้ว ผึ้งแต้ครับผม หรือว่าผึ้งหว้าครับ เข้าดงครับ แนมมาก็เห็นดอกเดียวพี่น้อง ดอกงามๆ ของอีกแล้วครับผม
ตอนนี้ก็ได้ลงมาจากหลังภูแล้วพี่น้อง สิมาเลาะเบิ่งเห็ดขาวดินแถวพะลานยังจักดอกให้บ่น้อครับผม เห็ดหลังภูก็อึดครับผม บ่มีแล้วครับ หายากหลายครับผม อาจจะมาแก้มือ แก้บ่สำเร็จครับ เก็บเห็ดขาวดินคือเก่าครับผม จักสิมีบ่มีเด้อพี่น้อง <laughs> ลงมาหายต่ำเลยครับ ตอนขึ้นมาก็มีพอได้เก็บครับผม แต่ว่าตอนลงเมือนี่บ่ฮู้ครับผม พี่น้องเพิ่นก็มาแน่อยู่ครับ เอาหมดขาวดินครับผมบัดนี้ เห็ดขาวดินก็บ่มีแล้วพี่น้อง เหลือหม่อง โอ้ย บ่ได้ครับ เหลือหม่องละดอกสองดอก ขาวดินก็ได้ครับผม ดอก เห็ดขาวดินก็บ่มีแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย เบิดเลยครับผม บ่มีเลยครับ มีแต่ผาลานครับผม มื้อนี้ก็แดด แดดครับ ช่วงเช้าครึ้มแน่พี่น้อง พอบ่ายๆ มาแดดครับผม เมื่อวานช่วงนี้ฝนตกครับ ชมบรรยากาศนำภูนำผานำครับ ตามภูตามเขาล่ะครับผม หนึ่งดอกครับผม เหลือครับ ดอกที่สองได้บ่น้อครับผม โอ้ย พอได้ เล่มพอได้แกงแล้วครับ เห็ดขาวดินก็เริ่มหลังสิแตกแล้วครับผม
ได้ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกนั้นเฒ่าแล้ว ดอกนี้บ่ได้ครับ ครับผม ดอกนี้ใช้ได้อยู่ครับ ตอนนี้ก็ฮอดทางลงเมือแล้วครับผม โอ้ย แดดจังสีเป็นตะขอน เห็ดขอนออกครับผม เห็ดขอนเห็ดบดครับผม ถ้าออกขนาดครับ พ่อบอมเต๊ะก็คิดว่าคงสิบ่กี่มื้อแล้วครับผม คิดว่าเพิ่นสิออกแท้แล้วครับ ฮอดทางลงเมือแล้วครับ ขาวดินครับ เอาอีกก่อนครับผม ฮอดทางลงเมือแล้วครับ ดอกงามๆ เลยครับ อีกดอกครับ ทางลงเมือก็ชันแน่อยู่พี่น้อง สามสิฮอดรถก็ไกลเติบอยู่ครับ พาพี่พาน้องพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปสรุปผลงานอยู่รถครับผมมื้อนี้ ขึ้นก็เมื่อยหนึ่งอยู่ครับ ลงก็เมื่อยหนึ่งอยู่พี่น้อง <laughs> แนมเบิ่งพื้นดินก็แดดแจ่มอยู่พี่น้อง แต่ว่าแนมเบิ่งเทิงฟ้าพี่น้อง คือฝนสิตกครับผม ตอนนี้ก็ลงมาฮอดรถแล้วครับผม มาสรุปผลงานครับผม ยอดได้มื้อนี้ครับ นี่ครับผม ยอดได้ของพ่อบอมเต๊ะมื้อนี้ครับผม ก็ได้แกงใหญ่ๆ หนึ่งอยู่ครับผม แก้มือบ่ตกครับผมมื้อนี้ ได้แกงหนึ่งคือเก่าครับ ก็มันหมานครับผม พอได้แกงคือเก่าครับผม ขึ้นภูขึ้นเขามื้อนี้ครับ เห็ดก็เริ่มอึดแล้วครับผม บ่มีครับ เพิ่นไหว้นี่แหละครับผม ออกห่างหลายครับ กิโลละดอกคือเก่าครับผม ครับ มื้อนี้ก็มันหมานพอได้แกงอยู่ครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนคือเก่าแล้วครับผม บ่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับ ครับ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกคำติชม ทุกกำลังแรงใจครับผม ครับ ขอฝากอีกคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจบอมเต๊ะในเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ คลิปหน้ามาลุ้นกันใหม่ครับผม